เรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการแก้ไขแบบฟอร์มค่ะ สมมุติว่าคุณมีแบบฟอร์มที่คุณสั่งพิมพ์มาจากทางโรงพิมพ์อยู่แล้ว อย่างเช่น ฟอร์มใบกำกับภาษี หรือใบกำกับสินค้า คุณสามารถที่จะให้ Express นั้นพิมพ์ลงฟอร์มที่คุณมีอยู่ได้ โดยเข้าที่หัวข้อขาย ข้อ 4 ขายเงินเชื่อ จากนั้นคลิกที่ปุ่มข้างๆปุ่ม Printer จะมีหัวข้อทั้งหมด 11 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกจะเป็นหัวข้อพิมพ์ใบกำกับสินค้า ซึ่งจะมีด้วยกันถึง 9 ฟอร์ม ในที่นี้เราจะขอเลือกเป็นฟอร์ม 1 Hotkey ก็คือ Alternate P นั่นเอง เลือกออกจอภาพ ที่คุณเห็นอยู่นี้จะเป็นการพิมพ์แบบฟอร์มลงในกระดาษ A4 ธรรมดา ซึ่งโปรแกรมนั้นได้ตีตารางต่างๆให้เรียบร้อย แต่หากคุณต้องการที่จะให้ Express นั้นพิมพ์ลงฟอร์มที่คุณมีอยู่ นั่นหมายถึงโปรแกรมต้องไม่มีตารางให้ วิธีการก็คือ คลิกที่ข้างปุ่ม Printer จากนั้นเลือกที่ข้อ 7 ก่อน เพื่อเอาต้นฉบับแบบไม่มีเส้นมาเป็นแบบทดสอบ หากคุณเลือกแบบมีเส้น นั่นหมายถึงคุณจะได้หน้าตาแบบฟอร์มเหมือนเมื่อสักครู่นี้ ในส่วนของข้อ 7 และข้อ 9 จะมีข้อความที่เหมือนกัน ความต่างจะอยู่ตรงที่ขนาดของตัวอักษรค่ะ หากคุณเลือกข้อ 7 ขนาดของตัวอักษรที่ได้จะเป็นขนาด 12 ตัวต่อนิ้ว แต่ถ้าเกิดคุณเลือกข้อ 9 จะเป็นการนำต้นฉบับไม่มีเส้นด้วยขนาด 15 ตัวอักษรต่อนิ้ว ซึ่งก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าฟอร์ม 12 นั่นเอง ในที่นี้จะขอเลือกเป็นข้อ 7 จากนั้นเลือกฟอร์มที่ต้องการ ซึ่งคุณสามารถเลือกได้ถึง 9 ฟอร์มนะคะ ดิฉันขอเลือกเป็นฟอร์ม 1 จากนั้นคลิกตกลง กรุณายืนยันการบันทึกจากต้นฉบับคลิกใช่ จากนั้นคลิกที่ปุ่มเดิม เพื่อเลือกข้อ 2 ค่ะ แก้ไขแบบทดสอบ ฟอร์มที่ 1 เช่นกัน จะเห็นได้ว่าโปรแกรมไม่มีตารางใดๆแล้ว มีแต่ตัวแปรเพื่อที่จะไปลงฟอร์มที่คุณมี คราวนี้เรามาทราบความหมายของแต่ละตัวแปรกันนะคะ ในส่วนของตัวหนอน Cust Code ก็คือรหัสลูกค้า คุณสามารถขยับตัวแปรเหล่านี้ให้ตรงกับฟอร์มที่คุณมีอยู่ได้ แต่ถ้าเกิดในฟอร์มของคุณนั้นไม่จำเป็นต้องโชว์รหัสลูกค้า คุณก็สามารถ delete ลบมันทิ้งได้ ตัวหนอน Doc Num ก็คือเลขที่เอกสาร ตัวหนอน Cust Name ก็คือชื่อลูกค้านั่นเอง ในส่วนของตัวหนอน ADDR01 จนถึง ADDR03 คือที่อยู่ของลูกค้า บรรทัดที่ 1 ถึงบรรทัดที่ 3 ตัวหนอน Tel Num ก็คือเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า หากคุณไม่ต้องการโชว์ก็สามารถ delete ได้ด้วยเช่นกัน สังเกตนะคะว่าตัวที่คุณสามารถลบได้หรือขยับตัวแปรต่างๆได้นั้นจะต้องมีตัวหนอนนำหน้า หากไม่มีตัวหนอนนำหน้า อย่างเช่นบรรทัดนี้ คุณไม่ควรจะมีการลบหรือเคลื่อนย้ายใดๆ ตัวหนอน your reference ก็คือเป็นอ้างอิง ตัวหนอน DLVBY คือรูปแบบการขนส่ง ตัวหนอน doc date ก็คือวันที่เอกสาร ตัวหนอน CR คือจำนวนวันเครดิตที่เราให้กับลูกค้า ส่วน due date ก็คือวันหมดอายุ ตัวหนอน SO num คือเลขที่ใบสั่งขาย SO date ก็คือวันที่ที่อยู่ในใบสั่งขายนั้น ตัวหนอน SLMCOD คือรหัสของพนักงานขาย เช่นกันนะคะ ถ้าในฟอร์มของคุณนั้นไม่มีรหัสพนักงานขาย คุณสามารถที่จะลบทิ้งได้ หรือขยับตัวแปรต่างๆ ให้ตรงฟอร์มของคุณได้ ตัวหนอน Area ก็คือเขตการขายค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวไปแล้วนั้นจะอยู่ในส่วนของบรรทัดที่ขึ้นต้นด้วย HE นั่นก็คือเป็นส่วนของ heading คือส่วนหัวนั่นเอง ส่วนของ body ก็คือส่วนกลางคือส่วนของรายการสินค้า จะขึ้นต้นเป็น IB ซึ่งในบรรทัด IB นั้นก็จะมีตัวหนอน N ซึ่งตัวหนอน N ก็หมายถึงลำดับที่รายการสินค้านั่นเอง ส่วนตัวหนอน Article ก็คือรหัสและชื่อสินค้า หากคุณต้องการจะแยกระหว่างรหัสสินค้ากับชื่อสินค้าออกจากกัน คุณสามารถทำได้โดยการพิมพ์ตัวหนอน Stock Code คือรหัสสินค้า และตัวหนอน Stock Date คือชื่อสินค้าค่ะ ตัวหนอน QTY คือจำนวนสินค้าที่คุณขายออกไป ส่วนตัวหนอน TQUCOD ก็คือหน่วยนับของสินค้าชนิดนั้นๆ เช่น ตัวชิ้นอันเครื่องเป็นต้น ตัวหนอน Unit Price ก็คือราคาต่อหน่วย ส่วนตัวหนอน NETAMT Net Amount นั่นก็คือจำนวนเงินรวมนั่นเอง ถัดลงมามีตัวหนอน Remark อันนี้คือหมายเหตุของแต่ละรายการสินค้า ในส่วนของรายการสินค้าก็จะจบอยู่ที่บรรทัด FO หรือ Footer และในส่วนล่างคือส่วนของขึ้นต้นด้วย SU นั่นก็คือย่อมาจากคำว่า Summary ก็เป็นส่วนของยอดรวมเงินทั้งสิ้น ส่วนลด ยอดหลังหักส่วนลด เงินมัดจำ ยอดรวม แล้วก็ภาษี จำนวนเงินรวมทั้งสิ้น หากกิจการของคุณนั้นไม่มีส่วนลดที่ให้กับลูกค้า หรือไม่มีเงินมัดจำ คุณสามารถใส่ดอกจันที่บรรทัดนั้นๆได้ แล้วโปรแกรมจะไม่แสดงบรรทัดนั้นออกมา สมมุติว่าบรรทัดส่วนลด คุณไม่ต้องการให้โชว์ คุณสามารถใส่ดอกจันที่บรรทัด SU ได้เลย และบรรทัดเงินมัดจำ คุณไม่ต้องการให้โชว์เช่นกัน ก็ใส่ดอกจันไว้ ในส่วนของตัวหนอน amount ใส่ดอกจันด้วยเช่นกัน เพราะว่าโปรแกรมจะนำยอดรวมในบรรทัดตัวหนอน total ออกมา จากนั้น คลิกที่ปุ่มบันทึกข้อมูล แล้วปิดเมนู เราจะมาลองพิมพ์ โดยคลิกที่ปุ่มข้างปุ่มปรินเตอร์ แล้วเลือกพิมพ์แบบทดสอบ คุณจะเลือกข้อ 1 พิมพ์ใบกำกับสินค้าไม่ได้แล้วนะคะ เนื่องจากคุณมีการแก้ไขแบบทดสอบไว้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพิมพ์ข้อ 1 มันก็ยังคงเป็นค่าเดิมก่อนแก้ไข เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกคำว่าพิมพ์แบบทดสอบก่อน เพื่อลองดูว่าแบบฟอร์มนั้นถูกต้องตามที่คุณต้องการหรือไม่ เลือกฟอร์มที่ 1 ตกลง จอภาพ นี่คือฟอร์มที่ไม่มีเส้น จะเห็นว่ารหัสลูกค้าไม่มีส่วนลดเงินมัดจำไม่มี มีแต่ยอดรวมเงิน ยอดแวต และยอดรวมเงินทั้งสิ้น เมื่อคุณสั่งพิมพ์ลงฟอร์มแล้ว ปรากฏว่าบรรทัดบางบรรทัดนั้น พิมพ์ออกมาแล้วสูงกว่าความเป็นจริง สูงกว่าฟอร์มที่ต้องการ เพียงนิดเดียวไม่ถึง 1 บรรทัด คุณสามารถใช้หลักการของการแก้ไขบิดระยะบรรทัดได้ โดยการเข้าที่หัวข้อแก้ไขแบบทดสอบ ฟอร์มที่ 1 สมมุติว่าในบรรทัด ชื่อลูกค้า คุณต้องการที่จะให้บิตต่ำลงมานิดเดียว ไม่ถึง 1 บรรทัด คุณสามารถที่จะใส่คำสั่งนี้หน้าตัวแปรที่คุณต้องการ นั่นก็คือ backslash 027 backslash 074 backslash 020 020 นี้เป็นการบิดระยะบรรทัดประมาณ 20 บิต ซึ่งใน 1 บรรทัดสูงสุดจะไม่เกิน 045 020 ก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณครึ่งบรรทัดนั่นเองค่ะ หากคุณต้องการเพิ่มสามารถเพิ่มที่ตัวหลังได้นะคะ เช่นต้องการจะเพิ่มบิตอีกก็เป็น 025 หรือ 030 หากต้องการน้อยก็อาจจะเป็น 010 หรือ 015 เป็นต้นเมื่อเรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Save อีกครั้ง จากนั้นปิดเมนู ทำขั้นตอนเดิมค่ะ คือการพิมพ์แบบทดสอบออกมาดูก่อน เพื่อดูว่าตรงกับแบบฟอร์มของคุณหรือไม่ ถ้าตรงสวยงามเรียบร้อยแล้ว คุณต้องการที่จะพิมพ์โดยใช้ Alternate P หรือคลิกที่ปุ่ม Printer ได้ทันทีแต่ณตอนนี้ยังไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ ไม่ยากค่ะ ให้คุณเข้าที่ข้อ 4 นำแบบทดสอบไปทับข้อ 1 เมื่อคุณเข้าข้อนี้แล้ว คุณก็สามารถที่จะ Alternate P พิมพ์ออกฟอร์มที่คุณต้องการได้เลย ฟอร์มที่ 1 ตกลง กรุณายืนยันคลิกใช่ จากนั้นลองคลิกที่ปุ่ม Printer หรือ Alternate P คุณจะพบว่าฟอร์มที่ได้ก็จะเป็นฟอร์มที่คุณแก้ไขไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง สมมุติว่าคุณมีการแก้ไขแบบทดสอบ แต่ไม่ได้แก้ไขไว้ที่ฟอร์ม 1 แต่ไปแก้ไขไว้ที่ฟอร์ม 2 ถามว่าหากคุณต้องการที่จะนำแบบทดสอบไปทับข้อ 1 คุณก็ควรจะเลือกเป็นฟอร์ม 2 และถ้าหากคุณต้องการจะคลิกที่ปุ่ม Printer แล้วพิมพ์ออกมาได้เลย คุณจะทำไม่ได้ คุณจะต้องใช้ Alternate 2 แทน สังเกตตรงพิมพ์ใบกำกับสินค้า ถ้าหากคุณต้องการพิมพ์ฟอร์ม 2 คุณต้องใช้ Hotkey ก็คือ Alternate 2 ถ้าเป็นฟอร์ม 3 ก็ใช้ Alternate 3 Alternate P คือการพิมพ์ฟอร์ม 1 เท่านั้นนะคะส่วนข้อที่ 5 นำแบบข้อ 1 มาเป็นแบบทดสอบ หัวข้อสุดท้ายที่จะกล่าวถึงนี้จะใช้ในกรณีที่เมื่อมีการแก้ไขแบบฟอร์มเรียบร้อย และนำไปทับข้อ 1 แล้ว ต่อมาภายหลังได้คัดลอกแบบฟอร์มต้นฉบับมาเป็นแบบทดสอบ ซึ่งจะทำให้แบบฟอร์มที่ได้แก้ไขครั้งก่อนสูญหายไป ถ้าต้องการนำแบบฟอร์มที่ได้แก้ไขในครั้งก่อนกลับมาแก้ไขใหม่อีกครั้ง ให้เลือกข้อ 5 นี้ แล้วเลือกฟอร์มที่คุณต้องการ จากนั้นคลิกที่ตกลง กรุณายืนยันการบันทึกจากต้นฉบับคลิกใช่ โปรแกรมจะนำแบบฟอร์มจริงในข้อ 1 มาเป็นแบบทดสอบให้คุณแก้ไข ในขณะที่แบบฟอร์มจริงนั้นก็จะยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ